สวัสดีครับ อยากจะนำเสนอกรณีศึกษาครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ประกอบการสอนครับ กรณีศึกษามีประโยชน์ค่อนข้างมากครับ เพราะอะไรครับ เพราะผู้เรียนหลังจากเรียนแล้ว จะต้องนำกลับไปใช้ครับ mindset ของผู้เรียนต้องเปลี่ยน แต่ก่อนที่จะไปใช้ ในชีวิตจริง ก็จะมีกรณีศึกษาครับ ที่จะทำให้ผู้เรียนได้ ฝึกวิเคราะห์ สถานการณ์เสมือนจริงครับ ตัวอย่างที่ให้มานี้เป็นหมวดของผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับ หลังจากที่ผู้เรียนนะครับได้เรียนเรื่องของ Change Leader แล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โฟกัสไปที่การเปลี่ยนแปลง ผู้ถือหุ้นใหม่ครับ เป็นเรื่องของการที่ผู้เรียนจะได้ ฝึกคิดวิเคราะห์ครับว่า หากเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองแล้ว ตัวเองจะต้องทำอย่างไร เช่น บริษัทเลยเลื่อนอุตสาหกรรมนะครับดำเนินธุรกิจมา 20 กว่าปีนะครับ ขออนุญาตที่จะไม่ลงรายละเอียด เพราะว่าผู้เรียนในคลาสก็จะอ่านรายละเอียด แล้วก็จับ keyword ครับ ทำธุรกิจมาโอเคหมดเลยครับ แล้วก็บังเอิญนะครับ มีการ เข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุนของบริษัท จากผู้อื่นเข้ามาครับ แน่นอนครับ ผู้ถือหุ้นรายใหม่เข้ามา ก็ย่อมทำให้องค์กรต้องเกิดการปรับเปลี่ยน หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับ ในกรณีนี้คุณธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะดูแลเรื่องของโรงงานทั้งหมด ก็ได้สังเกตเห็นพนักงานครับ เกิดความกังวล ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นนี้นะครับ ซึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอย่างไร เพราะพนักงานบางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ จะเอาคนก่อ ออกไหม บางคนก็ไม่แน่ใจว่าจากเดิมที่รูปแบบการบริหารแบบ สบายๆนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะครับ สวัสดิการล่ะนะครับ จะปรับเปลี่ยนไปหรือไม่นะครับ สมมุติชาวต่างชาติเข้ามานะครับ หลายเรื่องครับที่คุณธรรมชาติในเคสนี้นะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงและเห็นความกังวลของพนักงานครับ จุดนี้นะครับ ผู้เรียน ก็จะได้ร่วมกันวิเคราะห์ สถานการณ์ที่เป็นกรณีศึกษาครับ เริ่มหยิบ keyword นะครับ เริ่มหยิบเรื่องราว เริ่มหยิบสิ่งที่มันเกิดขึ้น เชื่อมโยงเนื้อหาที่ได้เรียนรู้มาก่อนทำกรณีศึกษาครับ กรณีศึกษาจะเป็นสิ่งที่อยากให้ผู้เรียนได้วิเคราะห์แล้วเชื่อมโยงครับนำเนื้อหาความรู้ที่ได้เรียนไป กับสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับ มารวบรวมและก็สร้างเป็นองค์ความรู้ใหม่ เพื่อจะนำไปปรับเปลี่ยนตัวเองครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะวิเคราะห์สถานการณ์เสมือนจริง ในระดับหนึ่งขึ้นมา ก็จะเริ่มกำหนดครับว่าหากตัวเองเจอเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนั้น ในกลุ่มจะช่วยกันแชร์ลิงครับจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็จะมีคำถามที่อยู่ด้านหลังของกรณีศึกษาให้ผู้เรียนได้สรุปแล้วก็ตกผลึกเป็นกระบวนการสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ เป็นแนวคิดเชิงลบของพนักงานต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือเรื่องอะไรนะครับในเคสอาจจะมีการบอกไว้ครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ผู้เรียนสามารถที่จะหยิบเรื่องนั้นขึ้นมาใส่และหรือคิดต่อไปเองก็ได้นะครับมีหลายๆกลุ่มครับ จากที่อาจารย์ได้ไปสอนก็สามารถคิดหัวข้ออื่นขึ้นมาครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะ จินตนาการสถานการณ์เสมือนจริงให้เป็นเหตุการณ์จริงได้เขาเรียกว่าเอาความจริงมาพูดเล่นกันนะครับ บรรยากาศก็จะเกิดความสนุกครับ แนวคิดเชิงลบที่พนักงานเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้โครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงเชิงผู้บริหารเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับพนักงานบ้างพนักงานมีมุมมองอย่างไรและประเด็นสำคัญนะครับที่ทำให้ พนักงานยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น ผู้เรียนก็จะหยิบเนื้อหาที่เป็นเรื่องหลักการบริหารการเปลี่ยนแปลงที่ดีการจูงใจให้พนักงานยอมรับการเปลี่ยนแปลงจะต้องทำอะไรบ้างจุดนี้นะครับความรู้ที่ได้เรียนไปแล้วจะถูกหยิบมาใช้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อมาตอบคำถามเหล่านี้ สร้างเป็นกระบวนการ ที่จะไปปฏิบัติ ด้วยตัวเอง งั้นกระบวนการนี้ก็จะเกิดเป็นแนวทางปฏิบัติใหม่ครับย้ำครับผู้เรียนก็จะได้ผ่านการวิเคราะห์สถานการณ์จริงเจอเหตุการณ์เจอผู้ พนักงานที่เป็นเรื่องของความคิดเชิงลบแล้วก็มีแนวทางปฏิบัติกับพนักงานจะต้องทำอย่างไรพร้อมกับที่ตัวเองจะกลับไปปฏิบัตินะครับสำหรับเคสนี้จริงๆแล้วผู้เรียนจะไม่ได้แค่วิเคราะห์เคสอย่างเดียวครับ sharing ในคลาสอีกหลายๆเคสที่จะมีเกิดขึ้นครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน จะทำให้ผู้เรียนสามารถนำกลับไปประยุกต์ใช้ กับสถานการณ์ตัวเองได้ครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องอื่นแต่สังเกตอาการของพนักงานแล้วเกิดอะไรขึ้นแทนที่จะลงไปจัดการโดยไม่มีหลักการไม่มีทฤษฎีไม่มีแนวทางก็จะเริ่มวิเคราะห์ก่อนครับแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงและใช้หลักวิชาการที่ได้เรียนไปดำเนินการสร้างการเปลี่ยนแปลงพร้อมแนวทางการปฏิบัติใหม่ ที่เป็นสไตล์ของตัวเองได้ทันทีก็เท่ากับผู้เรียนสามารถที่จะนำเนื้อหา ผ่านกรณีศึกษาเชื่อมโยงชีวิตจริงสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองครับ